กิจกรรมนิทรรศการกรรมบถบ่วงปัญญาตอนที่ 2 มาดูกันต่อนะครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป แล้วกิจกรรมเนี่ยปลดไปถึงไหนแล้ว ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับผม คลิปนี้อาจจะเสียงแย่นิดนึงนะทุกคน เพราะว่านี่เลยอัดในช่วงตอนที่ตัวเองเป็นโควิดพอดีเลยครับ แต่ว่าก็จะมารีวิวในส่วนของเนื้อเรื่องแล้วก็กิจกรรมใน part ที่ 2 นี้ให้ทุกคนฟังกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมการใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใคร ถูกสะดวกไว้ใจได้ครับ สามารถเติมผ่าน UID ได้ครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ โดยในตอนเริ่มต้นนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะครับผม แล้วก็มาที่หัวข้อศึกชิงภาควิชาเจ้าปัญญานะครับผมก็จะมีเนื้อเรื่องในตอนที่2เนี่ยเปิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยในการแข่งขันรอบที่ 2 นี้นะครับผมก็จะเป็นการแข่งขันเพื่อหาอุปกรณ์รบกวนกระแสพลังงาน
第2 ラウンドの試合内容の
ที่ถูกเอาไปวางไว้รอบๆหมู่บ้านอารูทั้ง
付近のエリア
3 เครื่องครับโดยให้ผู้แข่งขันเนี่ยไปปิดมันครับ
地脈干渉器を3 目標を達成できた3 人は
3 คนแรกที่ไปปิดได้ก่อนก็จะได้รับคะแนน 4 3 2 ตามลำดับครับโดยกติกาเนี่ยยังมีการเสริมเรื่องของการพกน้ำแล้วก็อาหารได้อย่างจำกัดด้วยครับผม
機械を止めるのが早かった順にそれぞれ4 ポイント決まっているということだ。また試合エリアから離れた場合に
และในรอบนี้เนี่ยฟารุซันกับคาเว่เขาจะไม่ร่วมมือกันแล้วนะครับ
今回は必要ありません。
แต่ละคนเนี่ยก็มีความมั่นใจเลยว่าเขาจะต้องทำการแข่งขันรอบนี้ได้ดีครับ
この辺りには何
และการแข่งขันก็เริ่มขึ้นครับผม ซึ่งรอบนี้เนี่ยฟารุซันบอกว่าทิกนาริเนี่ยดูเหมือนจะเป็นตัวเต็งนะจากรอบที่แล้ว เพราะฉะนั้นเลยตอนเริ่มต้นนะครับเราขอไปดูที่ทิกนาริก่อนเลย ปรากฏว่าพอเรามาเจอทิกนารินะครับเขาเนี่ยกำลังนั่งล้มลงอยู่กับพื้นครับ เนื่องจากอาการขาดน้ำครับผม ทิกนาริเนี่ยยังไม่คุ้นชินกับการที่มาทะเลทรายแบบไม่พกน้ำครับ แต่ในฉากนี้เนี่ยน้องสมหมวกของเรานะครับก็เดินเอาน้ำเข้ามาให้ครับผม แล้วทิกนาริเนี่ยก็เลยแบบตัดสินใจครับว่าขอสละสิทธิ์ดีกว่าสำหรับการแข่งขันในรอบนี้ครับ ขอ save ร่างกายตัวเองเนี่ยเพื่อไว้แข่งขันในรอบถัดไปดีกว่า จากนั้นไซโน่ก็เข้ามาครับ แล้วเรากับไซโน่เนี่ยก็พาทิกนารินะกลับไปที่หมู่บ้านอารูครับผมระหว่างทางเนี่ยเราก็เจอกับเลล่าครับ
少し心配だ。
ซึ่งเลล่าเนี่ยก็กำลังมาหลบแดดอยู่เหมือนกันครับผม เลล่าเนี่ยก็เพิ่งเคยมาทะเลทรายในครั้งแรก ๆเหมือนกันครับ
入ったばかりの時は
แล้วก็ยังกังวลอยู่เลยครับ หลาย ๆ อย่างเนาะ ทั้งการแข่งขันด้วยทั้งเรื่องของการที่ตัวเองเนี่ยได้รับเลือกมาเป็นตัวแทนภาควิชาด้วยหลังจากนั้นครับเราก็ไปหาฟารุซันกันต่อครับ
心配正直今でも行きたいみんなが私に票を入れたのは。
ฟารุซันเนี่ยดูเหมือนว่าจะเจอเบาะแสบางอย่างแล้วนะครับผมเขาบอกว่าเนี่ยถ้าขุดทะเลทรายตรงนี้ลงไปนะครับก็จะเจอกับไอ้เจ้าเบาะแสอะไรบางอย่างแล้ว ส่วนในฝั่งของคาเว่บ้างนะครับ คาเว่เนี่ยมาเจอเจ้าน้องจิ้งจอกทะเลทรายครับไล่ตาม ขอของกินไม่หยุดเลยครับ ซึ่งคาเว่เนี่ยก็เอาให้เขาไปจนหมดเลยครับ เหลือแต่น้ำเปล่าอย่างเดียว ซึ่งในฉากนี้เราจะได้เจอกับกระเป๋าเครื่องมือเมอร์แลกนะครับผมซึ่งเป็นกระเป๋าของคาเว่นั่นเอง
これは僕の工具箱でメラックって言うんだ。
คาเว่เนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังครับว่าเขาใช้งบประมาณทั้งหมดของตัวเองเนาะเพื่อซื้อเจ้ากระเป๋าใบนี้มาครับมาเป็นผู้ช่วยของเขานอกจากนี้เนี่ยเขายังมีหนี้สินอะไรอื่นๆอีกมากมายจำนวนมากเลยครับคาเว่นะครับแม้ว่าตัวเองเนี่ยเขาจะไม่มียังไงเนาะแต่ว่าเขาเนี่ยก็อดจะช่วยคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากเขาไม่ได้ครับ
ほら、僕って外出するとき何かと持ち物が多い。実
อย่างในรอบนี้ก็คือน้องจิ้งจอกนั่นเอง ทันใดนั้นเองครับเราก็ได้ยินเสียงสัญญาณคนที่สำเร็จภารกิจคนแรกแล้วครับเราเลยรีบกลับไปดู
閉じ込められてしまったの。地脈干渉器を見つけること。
และคนนั้นก็คือไซโน่นั่นเองครับ ไซโน่ก็เป็นคนแรกครับที่สำเร็จภารกิจในรอบนี้ได้รับไป 4 คะแนนครับและทะเลทรายเนี่ยก็เข้าสู่ยามค่ำคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
俺の大好きな作品、召喚王の中のセリフだが。
ซึ่งมันก็จะมีความยากลำบากของกลางวันกลางคืนที่แตกต่างกันในตอนกลางคืนนะครับ
また会ったね。
คนแรกที่เราไปเจอก็คือไปเจอเลล่านั่นเองครับเลล่าเนี่ยพอเราไปเจอก็ดูเหมือนว่าจะเหนื่อยจากทั้งวันที่หาเบาะแสอะไรต่างๆเนาะเขาก็เลยบอกว่าขอพักสักงีบละกัน
今思ったんだけど、あの子たちもかなりの持ちらを感じてるよ。ただ、言葉にしちゃ欲しいにいる。
พองีบไปปุ๊บนะครับผมเขาก็เข้าสู่เลล่าร่างละเมอครับ
あれ？まだ試合は終わってなかったよね。
ซึ่งในร่างละเมอเนี่ยเขาก็จะดูแบบกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นนะทุกคนแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดอย่างรวดเร็วที่ตัวเองสะสมมาครับ
この子ったら、緊張し、
พร้อมกับการวิ่งออกไปเจอกระแสพลังผิดปกติ
さっきも言ったでしょ。これはもう少ししたらあの子も目覚めるはずよ。
อันที่ 2 อย่างรวดเร็วครับเลล่าเนี่ยก็เลยได้รับชัยชนะเป็นคนที่2นะครับผม แล้วก็มาถึง 2 คนสุดท้ายนะครับ
この辺りにあるはずじゃ。
ตอนนี้ เหลือผู้เข้าแข่งขันเพียงแค่คาเว่กับฟารุซันเท่านั้น เพราะว่าเจ้าสมหมวกของเราเนี่ยก็สละสิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทั้ง2คนเนี่ยมาเจอเจ้ากระแสพลังผิดปกติเป็น 2 คนสุดท้ายพอดีเลยมาเจอพร้อมกันเลยครับ พอขุดเจ้าอุปกรณ์รบกวนกระแสพลังขึ้นมานะครับ คาเว่เนี่ยก็รู้สึกว่าโล่งใจครับผมเพราะว่าในที่สุดเนาะสิ่งมีชีวิตแถวนี้ครับก็จะไม่ได้รับ
わしたちの考えていた通りじゃった。
僕たちと無関係な動物は
ผลกระทบจากกระแสพลังพวกนี้อีกต่อไปที่นี้ครับคาเว่กับตัวของฟารุซันเนี่ยเขาเจออุปกรณ์นี้พร้อมกันเราจะทำยังไงกันดีเราก็จับฉลากเช่นเดิมครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยพอจับฉลากออกมาแล้วคาเว่ได้รับคะแนนไปนะครับสรุปคะแนนรวมจากการแข่งขัน
危険に巻き込まれずに済むはず。ファルザン先輩は水を飲みに行った。すぐ戻っ
2 รอบนะครับผมไซโน่กับเลล่าเนี่ยนำมาอยู่ที่
砂漠であれだけ苦労したのが報われたな。
4 คะแนนนะครับผมตามมาด้วยทิกนาริ3
今回の点数は
คะแนนฟารุซันคาเว่อย่างละ
お前のものじゃ。
2 คะแนนครับแล้วก็เจ้าสมหมวกของเรายังไม่มีคะแนนครับและนั่นก็เป็นการแข่งขันในรอบที่ 2 นะครับผมทุกคนเนี่ยก็หลังจากแข่งขันกันมาเหนื่อยนะครับก็ต่างพากันแยกย้ายไปพักผ่อนครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็กลับมาเดินเล่นที่งานในเมืองครับก่อนที่เราจะเข้าไปในงานเนาะเราเนี่ยก็ยังมีความกังวลใจอยู่อีกหนึ่งอย่างครับกับชายผมขาวที่เราเจอกันไปก่อนหน้านี้และในฉากนี้ครับเราก็จะเจอกับเดย่าแล้วก็แคนเดสเนี่ยที่มาเดินดูเมืองอยู่ครับทั้งสองคนเนี่ยก็ได้รับเบาะแสอะไรมาบางอย่างครับจากเจ้าพวกทหารรับจ้างครับเขาบอกว่า
今回第2 ラウンドの試合の目標を達成したのはセノさん。お前、フリートさん、ファイモンさん、やっと会えました。あれ、なんかあったのか？ここに来たって風な傭兵を見かけたんだ。耳を立てていたのですが、彼らの目標はどうやら
ทหารรับจ้างพวกนี้มีแนวโน้มว่าจะมาก่อความรุ่นวายครับที่จะลักพาตัวคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าชาชินนะครับผมซึ่งชาชินเนี่ยเขาเป็นคนที่สปอนเซอร์ตัวของมงกุฎแห่งปัญญาให้กับการแข่งขัน
サーチェンという人のようです。サーチェン？あ、開幕式の時カリーナが言ってた人のことか？彩色の冠と
ในรอบนี้นั่นเองแล้วก็ของรางวัลต่างๆด้วย
試合の賞金も全部。
พอเราได้เบาะแสตัวนี้มานะครับเราก็เลยมาหาเจ้าหน้าที่มาตราครับผมซึ่งเขาก็บอกว่าชาชินเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่แบบตามจับตัวยาก
サーチェン様の拉致です。そんなことを計画している者がいるとは。では。
あいつが狙われてることって分かってたんなら、
มากๆเลยแล้วเขาเนี่ยเป็นคนรวยคนหนึ่งเลยครับและรอบนี้เนี่ยเขาก็จะมาดูงานแล้วก็มอบ
人手を増やしてあいつを守った方が。
一つの手がかりは、
มงกุฎให้กับคนที่เหมาะสมกับมงกุฎด้วยครับ
彼が学院トーナメントが開催されたら、
ซึ่งหมายความว่าไม่มีใครเนี่ยรู้ตำแหน่งที่แน่ชัดของชาชินณปัจจุบันแต่รู้ว่าเขาจะมาร่วมงานในครั้งนี้อย่างแน่นอนก็เลยมีคนจะมารอลักพาตัวเขาแบบนั้นครับผมเขาก็เลยแนะนำเราต่อครับว่าให้เราเนี่ยไปถามเอาไฮทัมดูเราก็เลยไปตามหาเอาไฮทัมที่งานครับปรากฏว่าไม่เจอครับผมนีโร่ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหนอาจจะอยู่บ้านหรือเปล่านะพอเรามาดูที่บ้านครับปรากฏว่าอัลไฮทัมเนี่ยไม่อยู่ครับอยู่แต่คาเว่ซึ่งพอได้เจอกับคาเว่นะครับคาเว่เนี่ยก็ระบายความในใจอีกแล้วครับเขาก็บอกว่า
私は毎回一番近いところで観察するつもり。私の資産を継ぐにふさわしいものを選びます。様はすでに代理権利を書記官の仕事に戻ノックしても返事がなかったから家に誰もいない。
もし僕が良くな
ตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะย้ายออกจากที่นี่เต็มกลืนแล้วครับผม
なぜどの動きも運試しをする。
แม้ว่าการแข่งขันจะยังไม่จบนะครับแต่เขาเนี่ยไปหาดูบ้านเอาไว้แล้วว่าเขาจะไปอยู่หลังไหนใช้เงินรางวัลอะไรยังไงเขาวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว
これで早くここから出ていく。今荷造りしてるところだ。はい。
がオイラの
เราเลยเนี่ยก็ทักไปนิดนึงครับว่าคาเว่จริงๆก็มีความย้อนแย้งในตัวเองเหมือน
お前は時
あな
กันนะเพราะว่าในรอบแรกนะฟารุซันเนี่ยก็จะเอาคะแนนของตัวเองเนี่ยให้นะครับผมเขาก็บอกไม่เอาจะจับฉลาก
でも考えてみろ。賞金を手に入れるって言ったのはお前だし、
พอในรอบที่ 2นะครับเขาเนี่ยก็ไปเสียเวลากับน้องจิ้งจอกทะเลทรายอย่างนี้ครับก็เลยทำให้คะแนนของเขาเนี่ยไม่เป็นที่อันดับต้นๆสักทีส่วนเรื่องชาชินที่เรามาสืบนะครับผมเขาเนี่ยก็เลยเดินไปหยิบเอกสารจากโต๊ะของอัลไฮทัมเนี่ยมาให้เราดูเลยครับซึ่งเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกอัลไฮทัมเนี่ยถ้าอะไรเขาไม่อยากให้ดูจริงๆเขาไม่เอามาวางไว้ข้างนอกแบบนี้หรอกซึ่งในประวัติของชาชินที่เราได้อ่านนะครับผมเขาก็เล่าประวัติตั้งแต่เด็กเลยว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กที่จบการศึกษาตั้งแต่ประมาณ
ファルザンからもポイントをやるって提案を断ったのもお前。
15 ขวบครับแล้วก็ออกเดินทางสำรวจวัฒนธรรมต่างๆของซูเมรุทั้งในส่วนของป่าฝนแล้วก็ทะเลทรายส่วนอายุ 23 เนี่ยเขาได้สูญเสียคุณพ่อไปครับแล้วก็ได้รับมรดกจากคุณพ่อมามหาศาลเลยแต่เขาเนี่ยก็ยังยืนยันที่จะสำรวจในพื้นที่ของซูเมรุต่อไปจนอายุ 33 ครับเขาเนี่ยได้ฝากฝังมรดกทั้งหมดเนี่ยให้ส่วนของสถาบันช่วยดูแลและเขาเนี่ยก็สนับสนุนให้คนที่มีความรู้เนี่ยมาร่วมการแข่งขันเกี่ยวกับศึกชิงภาควิชาเจ้าปัญญามาโดยตลอดเลยครับและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หายตัวไปเลยครับตามตัวจับไม่ได้เลยประมาณ 20 ปีด้วยกันครับแต่เขาก็ยังสปอนในส่วนของศึกภาควิชาเจ้าปัญญาตัวนี้อยู่ดีนะครับผมและนั่นก็เป็นประวัติคร่าวๆของชาชินที่เรารู้ในตัวของเนื้อเรื่องใน part ที่ 2 นี้ครับผม ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของกิจกรรมกันบ้างนะครับในส่วนของกิจกรรมเนี่ยหากว่าเพื่อนๆนะครับเข้ามานะสิ่งที่เราจะทำได้เพิ่มนะครับตอนในกิจกรรมวันที่ 3 หรือว่าการปลดล็อกในกิจกรรมตอนที่ 2 ฉากที่ 2 นี้นะครับเราจะทำได้เรื่องของการรวบรวมตัวของหมู่ดาวครับเพิ่มมาอีก 2 ด่านครับผม แผนเส้นทางสัญจรครับเพิ่มมาอีก 1 ด่านครับแล้วก็ขุดค้นโบราณคดีครับเพิ่มมาอีก 1 ด่านครับหากเพื่อนๆเนี่ยสำเร็จทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยจะมีคะแนนความสนุกของการลื่นเริงอยู่ที่ 900 คะแนนครับแล้วเราก็สามารถแลกรับ Primogems เพิ่มได้อีก 50 Primogems นั่นเองครับแล้วก็นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมนิทรรศการกรรมบถบ่วงปัญญาในตอนที่ 2 นี้นะครับผม ก่อนจากการขอขอบคุณ 108,679 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็นาฮิดาก็ขอตัวไปพักผ่อนต่อแล้วนะครับผม สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.